ฮะ
นั่งท่าผู้ใด
บ่นั่งขาไผเรานั่งเฝ้าอันนี้
<laughs> นั่งเฝ้าเฮ็ดอิหยังนี่มันสิเป็นอิหยัง
ก็เจ้าคือเปิดอันนี้แต่ของใครก็เจ้าเอาไปไว้ใส่ถุงมัน
อ๋ออันนี้เขาให้เปิดเบิ่งบ่เป็นหยังอันนี้
เจ้าว่านนี่ ว่านมันใช่บ้านใดอยู่มา อันมันเจ้าอยู่บ้านใดพะนะก็อยู่บ้านบอยที่ใช่นี่ล่ะพะนะก็เราก็ตอบถูกคือได้ล่ะ เรามาอย่างนู้นเรามาถึง หาพี่น้องเราล่ะเราก็เลย เราตอบถูกอยู่ จะว่าผู้ใดก็หัวขวนพะนะ เราตอบถูกอยู่พี่น้องทางใดดูเร็วมา เอานักสิทายไปหยัง
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องคิดฮอดยายสวย
โอ้ยเจ้าบ่มีใหญ่เพิ่นเบิ่งคักปานนั้น
เอาลำให้ฟังแหน่
เดือนจ้าเดือน <laughs> เดือนละจ้าเดือนจากฟ้า ยอมเย็นไม่เห็นน้องมาเอาพี่กุลากองน้องจ่าตอนพี่จริงเอาน้องฝากรักเอาน้องฝากรักกันไว้เสียก่อนสาวงามอย่าได้อาวรณ์สาวงามอย่าได้อาวรณ์พี่จากจรพี่จะจรเที่ยงพี่ คืน ตะกี้ลำว่องไหม <coughs> พากันไปเล่นอยู่วัดน่ะเล่นอยู่ศาลากลางบ้านเฮาเนี่ย <coughs> ตะกี้กกพร้าวกกบักมีชูยันก็อีนี่ก็มีเนาะ <coughs> พากันตั้งห้านอยู่หั่น เล่นอยู่เดินเนี่ยดินทรายนี่ล่ะว่ามันจังซี่ตะกี้สมัยตะกี้บ่ทันมีฉาบปูนน่ะ เยือนมูจามาคอยลอยกองออกมาลองลำเป็น ขอเชิญออกมาลำกับพี่ จะลบอย่าหนี้ให้พี่ระวังเวง สาวเอ๋ยอย่าเจงอย่าทำให้เป็นละของเรือละจืดจาง เรือมลายคู่ เอ็นดูเถิดเมื่อเนื้อเย็น ฝากรักฝากใครไม่เป็นหอ ฝากรักกับใครไม่เป็นหัวใจเหลี่ยมเต้นละไม่เห็นหน้าเธอ เธอเอาใจนี่ในจ้านี่รักฉันไหม รักแล้วจะแหนงจานาย รักชายอย่าจืดจะจาง เพื่ออะไรเขาบอก เขาบอกแล้วเราในหลวง เขาบอกแล้วเราพาวงชอบช้ำกันให้กำใจตาย
เบ้ยคือจำได้
พ่อใหญ่โอ้ผัวพ่อใหญ่หน่อย
เอ้ยเก่งแท
พ่อใหญ่โอ้ผัวไม่ไม่ใหญ่หน่อย
้
เลาพากันเล่นรำวงเนาะเล่นแต่กี้เพิ่นบ่ทันเฒ่าปานใดหั้นนะ
เก่ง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  สงกรานต์สิไปฟ้อนนำพระเจ้าอยู่บ่
<laughs>
ไปแห่ต้นดอกไม้นำพระเจ้าบ่
มื้อใด
วันที่สิบสี่
ไปจัก
มื้อนี้สิบเอ็ด
สอบบ่ทันถูก
ยื้
<laughs>
นี่แหละนางรำ
มีผู้เฒ่าไปหลายก็สิไป
โอเค
หมู่แม่ใหญ่ไลแม่ใหญ่สายไปก็จั่งสิไป
โอเค เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศ
สิมีแต่แม่ใหญ่ผู้เดียวบ่ไป
เก็บบรรยากาศการรำของยายสวยมาฝากเด้อพี่น้องวันที่สิบสี่เมษา
<laughs> อ่ามื้อนั้นก็สิมีแต่คนหนุ่ม
เพราะว่าหมู่บ้านโนนสะแบงเขาเจ้าสิแห่ต้นดอกไม้วันที่สิบสี่ค่ะ
<laughs>